เอาภาษีหวยใต้ดินเนี่ยเอาไป subsidize ตรงจุดนี้ เราก็จะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินของประเทศได้
ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี นี่คือหลักยุทธศาสตร์ของชาติที่จะแก้ไขปัญหาระยะสั้นระยะยาวนะครับระยะกลางระยะยาวทั้งทางตรงและทางอ้อม ปลดหนี้1ล้านล้านบาทนะ 1.5 ล้านล้านบาทด้วยซ้ำไปที่ทำการกู้ยืมและปลดหนี้ทั้งหมดที่ประเทศไทยทำการกู้ยืมมาในระยะเวลาอันสั้น ปกติการกู้ยืมเนี่ยจะต้องใช้เวลา 5 ปี 10 ปีในการจะกู้ยืมแต่คราวนี้ ถ้าทำเรื่องบ่อนคาสิโนคราวนี้ถ้าทำเรื่องหวยออนไลน์คราวนี้ทำเรื่องคอคอดกลาก ไม่เกิน3 ปีอย่างช้าสุดนะอย่างไวปีเดียวจบ ไม่เกิน3 ปีเราได้เงินนะครับเพื่อที่จะล้างหนี้ ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ตามหลักยุทธศาสตร์การเมืองของชาติ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้น เรื่องราวของ คอคอดกละครองไทยนะครับเรื่องราวของคาสิโนตอนนี้มีการเคลื่อนไหวนะครับค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็มีการอภิปรายในสภาเรื่องนี้ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วเข้าสู่การวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ประเทศไทยเนี่ย ไม่มีทางที่จะหารายได้อย่างอื่นได้ แม้เราจะเปิดประเทศตั้งแต่วันที่1ถ้าเปิดที่ภูเก็ตตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมจนถึงปัจจุบันรายได้ไม่กระเตื้องเลยฮะรายได้ที่ภูเก็ตเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณที่เฉพาะภูเก็ตนะประมาณปีละประมาณ 14.5 ล้านคน รายได้อยู่ราวๆ 470,000 ล้านบาทด้วยกันณปัจจุบันชาวภูเก็ตเหลือรายได้ประมาณ 1,000-2,000 ล้านแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจึงจำเป็นที่จะต้อง ตั้งกรรมาธิการเพื่อศึกษาพิจารณาเรื่องดังกล่าวเพราะว่า ต้องเข้าใจว่าการเปิดบ่อนการพนัน ทั่วประเทศเนี่ย ทั้งบ่อนโต๊ะเดียว2โต๊ะ3โต๊ะหรือ10โต๊ะหรือ15โต๊ะเนี่ยทั่วประเทศในเมืองหลวงปริมณฑลแล้วก็อำเภอใหญ่ๆเนี่ยทั่วประเทศมีครบทุกจังหวัด แต่ณปัจจุบันเป็นการจัดเก็บรายได้ของเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารแล้วเจ้าหน้าที่ปกครอง บางส่วนเป็นกลุ่มๆนะครับเป็นการจัดเก็บภาษีแบบนอกระบบเขาเรียกว่าเงินค่าตงเรียกว่าเงินใต้โต๊ะ ประมาณปีหนึ่งประมาณไม่เกินประมาณ 60,000 ถึงประมาณแสนล้านบาทด้วยกัน ถึงประมาณแสนล้านบาทด้วยกันหรือประมาณเงินจำนวนประมาณนี้บวกลบนะฮะบวกลบประมาณ 20-30% ด้วยกัน นี้เฉพาะการลักลอบการเล่นแต่เงินหมุนเวียนเนี่ย เงินหมุนเวียนน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 4-5 แสนล้านบาทด้วยกัน เฉพาะภายในประเทศนะครับ จะสังเกตว่า บ่อนการพนันที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นลาวพม่ากัมพูชาพวกนี้รวมทั้งมาเลเซียเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็มีคนไทยเข้าไปเล่น ซึ่ง คนไทยเล่นตอนนี้มันมีทั้งเล่นจริงแล้วเล่นออนไลน์ แล้วตอนนี้บ่อนเนี่ย ที่เขาเปิดกันเนี่ยไม่ใช่จะมีเฉพาะเว็บไซต์อย่างเดียวนะครับตอนนี้มีการเล่นบ่อนเปิดบ่อนกันในมือถือผ่านระบบ LINE แอปพลิเคชันเล่นกลุ่มละประมาณ200คน50คน250คนเหมือนเราเปิดโต๊ะ คาสิโนเคลื่อนที่อยู่ในมือถือนะครับ จำนวนมากซึ่งผมมีหลักฐานค่อนข้างเยอะด้วยกันทั้งเล่นจริงเล่นออนไลน์ แล้วก็สิ่งผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นตู้สล็อตม้าหวยจับดีกีหรืออะไรประเภทการพนันทั้งหมดเนี่ยประเทศไทยมีครบทุกอย่างนะครับประเทศไทยมีครบทุกอย่างเพียงแต่ว่าเป็นการเก็บส่วยนอกระบบทั้งหมด ดังนั้นเนี่ย ผมจึงเสนอตั้งกรรมาธิการเพื่อให้รัฐบาลศึกษา แล้วสิ่งที่รัฐบาลจะทำไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมเนี่ยถ้าเป็นรัฐบาลครั้งหน้าเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยผมทำแน่นอน
25-35% ของยอดแทง ส่วยพวกนี้มันเป็นส่วยนอกระบบที่อยู่ในบรรดาเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะตำรวจ เพราะตำรวจรู้อยู่แล้วเพราะว่ามีตำรวจ ที่ เมียเป็นคนขายหวยเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
เยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับตำรวจก็แทง พระก็แทงคือ คนเขาเรียกว่าแทบ คนทุกชนชั้นนะแทงหวยใต้ดินหมดเลย
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าแทงหวยใต้ดินเนี่ย มันแทงง่ายกว่าหวยรัฐบาล หวยรัฐบาลกว่าจะได้ 4,000 กว่าจะได้ 2,000 มันยากเย็นเหลือเกิน แต่แทงหวยแบบนี้มันแทงได้หลายเลขแล้วก็
ค่ะ
แทงตั้งแต่00ถึง99อ่ะนะแล้วก็000ถึง
999
999นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันแทงง่ายเพียงแต่ว่าประเด็นของมันก็คือสมมติถ้ามีเลขไหนดังๆมามันก็อาจจะจ่ายอั้นจาก
ค่ะ ค่ะ
60 บาท2ตัวก็จ่ายอาจจะจ่าย2 20 บาทไอ้30 บาทหรือบางทีก็หนีอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะครับก็มีการฟ้องร้อง มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายฟ้องร้องกันไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ส่วยเนี่ยประมาณ 200,000 ล้าน 300,000 ล้านต่อปีเนี่ย ผมอยากเปลี่ยนส่วยให้เป็นภาษี
ค่ะ
เมื่อเปลี่ยนส่วยเป็นภาษีเนี่ย เราจะแก้ไขปัญหาเรื่องการฉ้อโกงกันได้เพราะเรามีเจ้ามือที่ชัดเจน
อืม
เจ้ามืออาจจะเป็นกองสลากก็ได้ หรือเอกชนที่มาร่วมมือกับออกกองสลากแบ่งเขาเรียกว่าแบ่งสัดส่วนกันรับผิดชอบแบ่งสัดส่วนกันรับผิดชอบ
อืม
แล้วก็ถ้ารัฐเป็นเจ้ามือเอง มียอดแทงหวยงวดละประมาณ 40,000 ล้าน อาจจะมีคนถูกอยู่ประมาณ 10,000 ล้านก็กำไร 30,000 ล้านเนี่ย
ค่ะ
เดือนหนึ่งก็กำไรแหละ 60,000 ล้าน62เป็น72ใช่ป่ะก็ประมาณ 720,000 ล้านต่อปี ถ้ารับแทงเองหมดถ้าไม่มีการมาแชร์ลิงระหว่างเอกชน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นภาษีพวกนี้เป็นภาษีที่เป็นเงินที่เราสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างด้วยกัน แล้วผมก็ยังชื่นชมคุณทักษิณนะครับ ที่เคยคิดโครงการแบบนี้ เพราะว่ามันเอาเงินเนี่ย ใต้ดินเนี่ย สามารถที่เอาไปทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้จำนวนมาก ให้ทุนการศึกษาเด็กเอ่ยอะไรเอ่ยเอา ไปช่วยเหลือน้ำท่วมเอาไปช่วยคือเงินพวกนี้มันสารพัดเอาไปทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนได้เลย
ค่ะ
เอาไปลดภาษีน้ำมันสรรพสามิตก็ได้
อืม
เอาไปลดภาษีแวตน้ำมันก็ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะปกติภาษีสรรพสามิตประมาณ 5.36 บาทถึง 6 บาท น้ำมันดีเซลเบนซินถ้ารวมแวตด้วยก็ประมาณสักอีกประมาณ2 บาทนะครับ ถ้าเราสามารถลดภาษีน้ำมันก็ปีหนึ่งประมาณ 400,000 กว่าล้าน น้ำมันก็ถูกอ่ะน้ำมันเหลือประมาณเท่าไหร่20 บาท22 บาทแค่นั้นเองนะครับค่าครองชีพของเราก็ลดลงน้ำไฟ ค่าขนส่ง transport ทั้งรถเมล์รถไฟ เครื่องบิน การขนส่งทั่วประเทศรวมทั้งการขนส่งที่กำลังเดือดร้อนกันอยู่ก็คือพี่น้องที่ทำเกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกเรื่องรถบรรทุกการขนส่งสินค้าพวกนี้ก็จะลดหมดเลย ข้าวกงข้าวแกงลดหมดทุกอย่างลดหมด คือเราเอาภาษีหวยใต้ดินเนี่ยเอาไป subsidize ตรงจุดนี้ เราก็จะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินของประเทศได้
ค่ะ
มันเหลือเราก็อีกสัก 200,000 ล้านเราก็เอาไปใช้หนี้เดิม
ปรากฏว่าในสภาสสทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลอภิปรายอย่างกว้างขวางนะครับเรื่องของการเสนอตั้งคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทยขอให้รัฐบาลเป็นเจ้าภาพนะครับเชื่อเป็นทางรอดและก็หารายได้เข้าประเทศนะครับในวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่รัฐสภามีการประชุมผู้แทนราษฎรมีนายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1นะครับเป็นประธานในการประชุมญัตติด่วนขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาเรื่องสถานบันเทิงแบบครบวงจร นะครับเพื่อหารายได้ใหม่จากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มีทั้งสส ฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านนะครับได้พูดในทำนองเดียวกันฮะนำญัตติเดียวกันมาทั้งหมด 12 ฉบับจึงนำมาพิจารณาไปพร้อมๆกัน โดยทุกฉบับมีเนื้อหาที่ตรงกันคือเสนอให้ตั้งบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย ทั้งที่เมืองหลักและเมืองท่องเที่ยวเป็นช่องทางหารายได้ นะครับโดยนายชัชวาล คงอุดมสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังท้องถิ่นไทย นะครับกล่าวว่าการเล่นการพนันปัจจุบันเป็นรูปแบบ <coughs> จากผู้เล่นเดินทางไปเล่นในสถานที่ต่างๆเป็นการเล่นบนอินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือทั้งจากผู้ใช้ให้บริการเช่นน้ำเต้าปูปลา และใน ประเทศในรูปแบบเกมต่างๆเช่นฟุตบอลคาบาร่าสล็อตซึ่งสามารถทำได้อย่างถูกกฎหมายทำให้มีผู้ผลิตนะครับแข่งขันกันอย่างเสรี จึงนำมา เข้าเกมจากต่างประเทศนะครับมาอย่างมากมายทำให้ประเทศสูญเสียเม็ดเงินจำนวนมหาศาลหากมีการปรับปรุงกฎหมายสอดคล้องกับสถานการณ์ ที่ปัจจุบันไม่สามารถห้ามหรือกำกับได้นะครับก็ควรจะมีการออกกฎหมายควบคุมป้องกันอย่างเหมาะสมหากมีการทำบ่อนการพนัน นะครับมีขึ้นอย่างถูกต้องตามกฎหมายเช่นการกำหนดอายุผู้เล่นกำหนด มาตรการออกใบอนุญาตให้กับผู้ประกอบการ ทั้งกิจการการพนันและธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับกำหนดบทลงโทษที่เหมาะสมออกแบบโครงสร้างเก็บภาษีที่เหมาะสมนะครับแก้ปัญหานะครับการไหลออกของเม็ดเงินนะครับนายชัชวาลบอกว่าพรรคได้ทำการศึกษา ขั้นต้นนะครับพบว่าธุรกิจพนันออนไลน์ในประเทศ ใหญ่ๆมีเงินสูงถึง3ล้านล้านบาทนะครับหรือต่อเดือนหรือปีละ36ล้านล้านบาทต่อปี นะครับหากรัฐบาลสามารถเก็บเงินภาษีและค่าธรรมเนียมที่เหมาะสมได้ก็สามารถนำเงินไปใช้หนี้ให้กับเกษตรกร หรือใช้หนี้ให้กับเด็กที่กู้ยืมมาศึกษาหรือเป็นทุนช่วยเหลือประกอบ การรายย่อยสามารถ เข้าถึงสถาบันการเงินโดยจากข้อมูลที่มีมาพบว่ากำไรเฉลี่ยธุรกิจการพนันอยู่ที่ประมาณ 20% หากเรียกเก็บภาษีค่าเก็บธรรมเนียม 25% จากกำไรสามารถทำรายได้ให้ปีละ 1.8 แสนล้านล้านบาท ทำให้ประเทศมีสภาพคล่อง นำไปใช้เพื่อช่วยพัฒนาประเทศในเชิงเศรษฐกิจและสังคมต่อไป นะครับในขณะที่นายผลิตเชื้อเมืองพานสสจังหวัดเชียงรายเพื่อไทย ก็มีการเสนอเปิด Entertainment Complex นะครับที่กรุงเทพมหานคร รัฐบาลไม่ต้องลงทุนแค่อนุญาตให้เปิดได้มีนายทุนใต้ดินอยู่บนดินนะครับร่วมกับกลุ่มนายทุนต่างประเทศมาลงทุนสถานบันเทิงครบวงจรคนที่เข้ามาเล่นคาสิโนนะต้องไม่เกินอายุ 21 ปีต้องเกินอายุ 21 ปี มีเงินในบัญชี 1 ล้านบาท ขณะที่นายสมเกียรติชัยวิสุทธิสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็เสนอตั้ง สถานบันเทิงครบวงจรมีบ่อนการพนันคาสิโนที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเมกะโปรเจกต์สร้างรายได้สร้างงานให้กับประเทศ ในขณะที่มงกิจสุขศรีธรานนท์ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลอภิปราย ทุกวันนี้กรุงเทพมหานครมีบ่อนขนาดกลางนะครับ50 แห่ง และอีก70 จังหวัด76 จังหวัดมีบ่อนใหญ่ๆจังหวัดละ2แห่ง บ่อนเหล่านี้มีรายได้ 72,000 ล้านบาทต่อปีไม่รวมบ่อนการพนันจากเว็บไซต์อีกจำนวน100 เว็บรายได้จำนวน 12,000 ถึง 24,000 ล้านบาทต่อปีนะครับดังนั้นถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะต้องเปิดบ่อนให้ถูกกฎหมาย นะครับตามเมืองหลักเมืองรองโดยให้นะครับรัฐบาลเป็นเจ้าภาพทำเองเน้นให้สสต่าง ชาติให้คนต่างชาติมาเล่น เป็นทางรอดของประเทศไทยจากนั้นที่ประชุมก็ได้เปิดให้สมาชิกได้อภิปรายอย่างกว้างขวางเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมเคยเรียนไว้เรื่องของไทยนะครับเรียนไว้เรื่องของ คาสิโน ออนไลน์ใหม่ออนไลน์ นะครับเรียนไว้เรื่องของหวย นะครับลอตโต้ นะครับหรือว่าหวยออนไลน์สิ่งเหล่านี้3ประการที่ประเทศไทยจะต้องทำ เพื่อที่จะหารายได้เข้าประเทศ นะครับตอนนี้คงเห็นการเคลื่อนไหวแล้วนะครับนักการเมืองพรรคการเมืองมีการเคลื่อนไหวแล้วทำไมจำเป็นต้องทำในเชิงงานสังเคราะห์ เราทำการกู้ยืม เราจ่าย ด้วยโครงการคนละครึ่งจ่ายเรื่องบัตรคนจนจ่ายเรื่องเงินผลตอบแทนเงินเยียวยาเราจ่าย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 จากทุกอย่างแต่เราไม่มีรายรับ นะครับพอเราไม่มีรายรับสิ่งที่ตามมาก็จำเป็นจะต้องเอาสิ่งผิดกฎหมายทำให้มันถูกกฎหมายยกตัวอย่างเช่นคาสิโนเนี่ย นะครับพนันออนไลน์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะคุมได้แล้วเพราะตอนนี้นิวมีเดียหรือสื่อใหม่มันเข้ามาหมดแล้วคนเล่นการพนันออนไลน์นะเดินทางไปต่างประเทศนี่เดินทางไปมาลาวเขมรตอนนี้มีหมดสิงคโปร์มาเลเซียสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดี อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นเจ้าของบ่อนคาสิโนนะครับที่ร่ำรวยที่สุด นะครับรายได้เรื่องของคาสิโนจึงไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรแล้วเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับคาสิโน นะครับตอนนี้ ปรากฏว่าเรื่องของคาสิโนจึงเป็นเรื่องปกติ นะครับและปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ว่าหวยออนไลน์น้ำเต้าปูปลาอะไรเนี่ยนะฮะเล่นการพนันเนี่ยผมไปดูในโซเชียลมีเดียมันมีเต็มไปหมดแล้ว แล้วก็ไม่สามารถจะสกัดกันได้เพราะเซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศการกระทำความผิดเป็นเรื่องของต่างประเทศไม่ใช่อยู่ในประเทศไทยการจะไปเอาผิดนะฮะ จะไปใช้สิทธินอกอาณาเขตไม่ได้ นะครับยกเว้นแต่มีตั้งฮับไว้ที่นี่มีตั้งศูนย์ประสานงานอันเนี้ยมีความผิดตามกฎหมาย แต่ สิ่งเหล่านี้ถ้ามันแก้ตั้งแต่แรกนะครับให้ประเทศไทยมีคาสิโนให้มันถูกต้องเป็นครั้งแรกนะครับที่ฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลมีความเห็นตรงกัน นะครับเรื่องการตั้ง Entertainment Complex นะเรื่องของการตั้งแต่ละจังหวัดนะครับหรือแหล่งท่องเที่ยวอย่างที่ผมเคยเรียนไว้ตอนนี้ก็เริ่มชัดเจนขึ้นซึ่งต่อไป ก็จะมีมติในการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาพอตั้งกรรมาธิการก็จะมีการศึกษาดำเนินการเรื่องนี้อย่างเป็นทางการและก็จะออกเป็นกฎหมายทำให้มันถูกต้องอันเนี้ย รัฐบาลมาถูกแล้วทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลทำมาถูกแล้วเพื่อหารายได้เข้าประเทศนะครับเรื่องของกรองไทย เรื่องของคลองไทยตอนนี้มันควรจะทำหรือยังรัฐบาลตอนนี้ก็มีกรรมาธิการมีนักเคลื่อนไหวมีสสในสภามีการเคลื่อนไหวเพื่อจะหารายได้เข้าประเทศถูกแล้วแต่มันทำได้หรือยังมันยังไม่ได้เพราะอะไรมันกำลังเกิดความขัดแย้งสถานการณ์ตอนนี้แต่ก็เตรียมพร้อมไว้นะเตรียมพร้อมไว้นะมันกำลังเกิดความขัดแย้งกันเรื่องของฝั่งคอมมิวนิสต์กับฝั่งของประชาธิปไตยเนี่ยนะฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวากำลังซัดกัน พอมันกำลังซัดกันตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้น จึงส่งผลทำให้ต้องรอเวลาก่อน นะเพราะที่ผ่านมา มีกลุ่มคณะราษฎรไปลงนาม ที่จะไม่สร้าง คอคอดกระท่าเรือที่บริเวณคอคอดกระหรือ คลองไทย นะครับในยุคสมัยปรีดีนู่นนะมีการลงนามไว้กับอังกฤษนะครับซึ่งส่งผลทำให้ไทยเนี่ยก็เสียสิทธิแต่ตอนนี้มันคนยุคคนละยุคคนละสมัย นะครับการแก้ไขปัญหาแน่นอนฮะอังกฤษก็ต้องมีการต่อต้านไม่ต้องแปลกใจฮะอังกฤษจึงมีการเคลื่อนไหวหลังจากที่มีเรื่องคอคอดกระเข้ามาเรื่องของ Amnesty นะครับ International ก็เป็นองค์กรของอังกฤษก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวที่จะมีการกดดันประเทศไทยในทุกรูปแบบแล้วก็ให้ทุนสนับสนุนในการแบ่งแยกประเทศไทยหาเรื่องในทางอื่นเพื่อไม่ให้มีการจัดตั้งตอนนี้ใจเย็นนะเอาทีเรื่องเอาเรื่องบ่อนการพนันให้จบ นะครับแต่ในเรื่องของคอคอดกระคลองไทยก็เดินไป นะครับทำเรื่องกฎหมายแต่ว่าจะใช้จริงเนี่ยรอก่อนทำทุกอย่างให้พร้อมถึงเวลาสัญญาณมีผมจะบอกว่าอันนี้เดินได้แล้วน่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ นะครับเรื่องของคอคอดกระเรื่องของบ่อนการพนันนะครับเรื่องของคนไทยเนี่ย ทำเพื่อใครคำถามคือทำเพื่อใครทำเพื่อผลประโยชน์ของคนไทยทุกคนนะทำสิ่งผิดกฎหมายให้มันถูกกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยออนไลน์ที่ผ่านมาเนี่ยกองสลากพยายามจะทำปรับออกระเบียบจะทำอยู่แล้วตอนนี้ปรากฏว่ามีเอกชนทำนะทำขึ้นมาแล้วก็เลี่ยงกฎหมายเพราะมีกฎหมายกำหนดนี่ปรากฏว่าไปปรับเขาได้แค่ 5,000 บาทเขาก็ยังเปิดอยู่นะครับแล้วก็มีปัญหาตามมากองสลากจำเป็นจะต้องทำเรื่องของลอตโต้แล้วล่ะนะสิ่งเหล่านี้คือรายได้หลักนะมีมูลค่ามากกว่า1ล้านล้านที่เราไปกู้ยืมเราสามารถทำได้ปีเดียวล้างหนี้หมดเลยนะครับนี่คือยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองของชาติ นะครับไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง นะครับไม่ใช่ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนี่คือหลักยุทธศาสตร์ของชาติที่จะแก้ไขปัญหาระยะสั้นระยะยาวนะครับระยะกลางระยะยาวทั้งทางตรงและทางอ้อม ปลดหนี้1ล้านล้านบาทนะ 1.5 ล้านล้านบาทด้วยซ้ำไปที่ทำการกู้ยืมและปลดหนี้ทั้งหมดที่ประเทศไทยทำการกู้ยืมมาในระยะเวลาอันสั้น ปกติการกู้ยืมเนี่ยจะต้องใช้เวลา 5 ปี 10 ปีในการจะกู้ยืมแต่คราวนี้ ถ้าทำเรื่องบ่อนคาสิโนคราวนี้ถ้าทำเรื่องหวยออนไลน์คราวนี้ทำเรื่องคอคอดกลาก ไม่เกิน3 ปีอย่างช้าสุดนะอย่างไวปีเดียวจบ ไม่เกิน3 ปีเราได้เงินนะครับเพื่อที่จะล้างหนี้ ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ตาม หลักยุทธศาสตร์การเมืองของชาติตามหลักยุทธการไวรัสวินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูในระยะสั้น เก็บเกี่ยวพัฒนาแล้วก็ปฏิรูปประเทศแล้วก็นำประเทศระยะยาวเข้าสู่แดนศิวิไลในระหว่างที่เยียวยาเราก็ต้องมาแก้ เรื่องของการจ่ายหนี้คืนทั้งหมดระยะเวลาแพลนไม่เกิน3ปีประเทศไทยก็จะกลับเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าแดนศิวิไลไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เป็นดินโดยทาง ที่โดยตามที่พระองค์ทรงให้ไว้ ซึ่งสารจะจุกดีที่เกิดเป็นคนไทย ที่ภาคภูมิใจสิมามา ถ้ามีใครทำที่ไม่คนไทยถึงละพระคุณอย่างนี้เกดีชมพระบารมีขอยิ้มถึงน้ำตา ตายที่อธิบายเหตุผลนานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะตามพระคุณไทยด้วยธรรมะของพระราชาว่าไงเราชาวประชาอยู่ดีกินดี การตรงไหนเพราะงานหนักไม่เคยพักจับจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม วีราชาผู้สูงตา ตั้งตาม ตั้งตัวตาย ตัวตามมาทอดพระราชา ว่าไงนาง ทางประชาอยู่ดีกินดี ไปตอนไหน วันนั้นไหน วันก่อนวันจากจุฬานี สิ่งชูดี ที่เป็นดีดี วีราชาผู้สูงตา